อ่ะสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีนะ ครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดร้อยแล้วครับ เย้ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยฮะ เจ็ดร้อยแล้ว โอเค นะครับ ก็ โอ้ น่าตื่นเต้นเนาะ ครั้งที่เจ็ดร้อยนี่ถือว่าทำมาเกือบ เกือบสองปีนะ ถ้าปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะ คูณสองไปก็ เจ็ดร้อยสามสิบตอนประมาณนั้น นี่เจ็ดร้อยตอนแล้วนะ อีกเดือนเดียวนี่ครบสองปีแบบ เต็มๆเลยนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาคุยว่า ไหนๆทำครบเจ็ดร้อยตอนแล้วนะฮะ ครั้งต่อไปหรือว่า ปีต่อๆไปจะทำเรื่องอะไร นะครับ อย่างไรก็ดีนะฮะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรฮะ วันนี้ ไม่ได้ใช้ กล้องตัวเดิม คุณสิริวัลสวัสดีนะครับ เสียงโอเคอยู่เนาะ โอเค ไหมครับ อยากเช็คสภาพเสียงนิดนึง กดไลค์นะฮะ เสียงดีใช่ไหมครับ เกือบเที่ยงคืนฮะ คุณธีรารัตน์ครับ หาดใหญ่เป็นไงฮะ วันนี้ฝนตกไหม น่าจะตกนะ ตกทั่วประเทศหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะครับ คุณพานภัยสวัสดีนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างวันนี้ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงเป็นอย่างไรฮะ ได้ ได้ยินกันไหมครับ ชัดไหม หรือว่ามีซ่า หรือว่ามีอะไรไหมครับผม ยังไม่มีท่านใดบอกว่าไม่ชัดหรือว่าชัดนะฮะ หรือว่าจะลองเสียบหูฟังดูนะครับ ลองเสียบหูฟัง ค้างเหรอ ค้างเหรอฮะ คุณธีรรัตน์บอกค้างเหรอ ท่านใดเห็นภาพแล้วค้างบ้างบอกหน่อยนะครับ ขออนุญาตนะฮะ ค้างเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบก สี่ ห้า หก จิ้งจก
จิ้งจกยัดไส้
ยัดไส้ ค้างไหมฮะ ค้างเหรอ ค้างเหรอ ว้าว อันตรายมากจริงๆ สวัสดีครับ ยังค้างอยู่ไหมฮะ เดี๋ยวนะ อยากดู เจ็ดร้อยฮะเจ็ดร้อยแล้ว โอเคนะครับ ก็ โอ้
ยังค้างอยู่ไหมฮะ
น่าตื่นเต้นเนาะครั้งที่เจ็ดร้อยนี่ถือว่าทำครับ ก็ โอ้น่าตื่นเต้นเนาะครั้งที่เจ็ดร้อยนี่ถือว่าทำมาเกือบ
ค้างไหมฮะ ฮัลโหลฮะ งั้นลุยต่อนะ ไม่แน่ใจ โอ้ <laughs> นะฮะ สวัสดีครับ คุณปนัดดา คุณฮานาฟีบอกโหอยากให้มีคอนเทนต์อื่นนะฮะ จริงก็พอพูดได้ มันบางทีมันลงลึกไม่ได้นะครับ พูดแล้วไม่อิน ไม่ค่อยได้เจอเคสด้วยนะฮะ เหมือนอ่านมาทำมันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ เป็นไงฮะ อย่างนี้เสียงดีขึ้นไหมครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม เสียงดีขึ้นไหมนะฮะ ขัดข้องค้างเหรอ เอ๊ะ ทำไมมีทั้งคนค้างและคนขัดข้องอ่ะ นะครับ อืม ค้างจริงๆด้วย ชัดเนาะ โอเค นะครับ คุณฝนบอกชัด คุณปริญญาบอก ถ้างั้นหมอขอเริ่มแล้วกันนะฮะ โอเค คุณหนูนานานะฮะ เอ่อ บอกว่า ถามเรื่อง ไอ ยู ไอ นะฮะ เดี๋ยวหมอจะขออนุญาตตอบให้นะ เป็น เป็นตอนต่อไปนะครับ นะครับ คืออย่างนี้ขออนุญาตว่า เจ็ดร้อย ผ่านแล้ว เจ็ดร้อย ตอนนะฮะ เอ่อ จะทำอะไรต่อไปนะครับ อันนี้เขียนไว้นะครับ ก็บอกว่า อยากทำคอนเทนต์ด้านสุขภาพเหมือนเดิมนะฮะ ด้านสุขภาพ โดยจะขออนุญาตเน้นเรื่องสุขภาพสตรีแล้วกันนะ บอกคุณฮานาฟีก่อนนะ ขอเน้นสุขภาพสตรีเป็น สัดส่วนสำคัญแล้วกันนะครับ เพราะว่า ในฐานะที่เป็นหมอสูนะครับ หมอสูก็สูตินรีเวชเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทั้ง เรื่องของสุขภาพสตรีทั้งหมดตั้งแต่เกิดจนแก่เลยนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์ไหนที่เป็นเรื่องของทั่วไปนะครับ แล้วน่าสนใจก็จะขออนุญาตนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวบางทีเนี่ยเราทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่ เอ็กซ์เพิร์ท ด้านนั้นนะฮะ ยกตัวอย่างตอนที่อ่านเรื่องของโควิดอะนะครับ แล้วก็ทำ ก็คืออ่านมาพูดอะนะครับ บางทีมันก็จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยได้เจอเคส จะยกตัวอย่างเคสไม่ค่อยได้ นะครับ โอเค แต่ก็จะเน้นสัดส่วนนะฮะ อันไหนที่ อันไหนที่ น่าสนใจมากๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะกันนะครับ โดยจะเน้นด้านไหนเป็นพิเศษนะ ก็อาจจะเน้นเรื่องของนรีเวชเยอะหน่อยนะครับ เน้นเรื่องของมีบุตรยากนะครับ ครั้งหน้าน่าจะทำเรื่องมีบุตรยากเยอะเลยนะฮะ ตั้งแต่ ซีรีส์ถัดๆไปเนี่ยนะครับ โดยนะฮะ โดยจะมีคอนเทนต์อื่นด้วยนะที่เขียนไว้โหใจใหญ่มากเลยนะ ขอประกาศกล้าไว้หน้าที่นี้นะ ว่าจะเน้นเรื่องของพอดแคสต์ด้วยนะครับนะพอดแคสต์ก็ข้อดีก็คือสามารถขับรถไปฟังได้นะครับนะ อันที่สองฮะ จะเริ่มเขียนเป็นบทความมากขึ้นเผื่อท่านใดไม่ค่อยสะดวกเรื่องของการการฟังนะครับ ก็จะฝึกเขียน article นะครับ ฝึกเลยนะ ฝึกเลยนะครับ ซื้อคีย์บอร์ดใหม่มาก็เพื่อเหตุนี้แหละนะครับ <laughs> หาเหตุผลในการซื้อของนะฮะ เพื่อมาฝึก article แล้วก็จะทำแบบ official นะฮะ official presentation ก็คือเหมือนกับบรรยายให้กับนักศึกษาแพทย์ฟังบรรยายให้คุณหมอฟังเนี่ยคือมีสไลด์ทำ PowerPoint อะไรชัดเจนนะครับ ก็จะมีโผล่มาบ้างนะครับ ก็พอ Official ดีก็มันก็เป็นเขาเรียกอะไร มี reference ได้ เอาไปพูดต่อได้ เอาไปเผยแพร่ต่อได้นะ ความน่าเชื่อถือก็จะยิ่งมากขึ้นอีกนะครับสามอันแล้วนะฮะ podcast เขียน article นะ เป็น lecture นะครับ ที่จะทำเพิ่มนะฮะ จะ talk x นะฮะ คุยกับคนอื่นที่ก่อนหน้านี้อ่ะหัวข้อเรื่องของคุณหมอขอคุยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำแล้วก็สนุกดีฮะ ตัวเองก็ได้ความรู้ด้วยนะครับนะทำให้ความรู้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือจะลองเล่นในแพลตฟอร์มอื่นๆมากขึ้นนะฮะ จะใช้ TikTok นะ คุณฮานาฟีบอกว่าให้ใช้ TikTok หนึ่งนาทีก็จะลองใช้ดูนะฮะ ว่าเป็นยังไง ลองดูกับแพลตฟอร์มอื่นนะครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำต่อในภายภาคหน้านะครับ ในภายภาคหน้า ก็ก็ลองดูนะฮะ เพื่อให้สื่อเนี่ยเข้าถึงกับทุกๆคนนะ อย่างเงี้ยทุกๆคนนะครับ แล้วก็จะพยายามทำช่วงเวลาให้ปกติกว่านี้นะฮะ ไม่ใช่ตอนเที่ยงคืนเนาะ โอเค ก็นะฮะ มีคุณภกาวดีนะถามนะครับ เรื่องของแท้งนะฮะ คุณ คุณหนูนานานะครับ โอเค คุณนะครับ เดี๋ยวหมอจะขออนุญาตตอบเป็นตอนต่อๆไปนะครับ เสียงชัดนะฮะ อาจารย์มาฟังนะฮะ ขอบคุณครับ ดูหน้าขาวด้วยใช่ไหมฮะ ไฟฮะ ไฟ <laughs> โอเค นะครับ อาจารย์แปมนะฮะ อาจารย์แปมมานะครับ โอเค พี่โจ้ คุณพี่โจ้ชวีวันนะฮะ จาก อาร์ จี บี ยี่สิบแปด ใช่ไหม อาร์ จี บี ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ <laughs> นะครับ จะทำพอดแคสต์ก็เรียนแบบพี่โจ้นี่แหละนะครับ คุณลุง สวัสดีครับ หลายๆท่านบอกชัดเลยนะฮะ คุณพจนี คุณนกนะครับ โอเค คุณฮานาฟีบอกตามตั้งแต่ ตอนเลขสองหลักนะฮะ ตอนนี้ตอนที่เจ็ดร้อยแล้วนะฮะ คุณฟ้าสวัสดีครับ คุณกุลภานะฮะ บอกหมองพักผ่อนบ้าง จะพยายามด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆฮะ นะครับ เอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไลฟ์เปิดตัว iPhone สิบสอง กันนะฮะ หลังจากนี้ อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง เมื่อกี้ทำไม อาร์ จี บี สี่สิบแปด อะมาจากไหนอะ โคอิซูรุฟอร์จูนคุกกี้ อ๋อ มาจาก สี่สิบแปด อันนี้นี่เองนะฮะ ต้องขออภัยนะฮะ เราก็ว่าเลข สี่สิบแปด มาจากไหน เจ็ดสิบสอง เนาะ <laughs> จริงๆเป็นมุกนะฮะ จริงๆเป็นมุก เราไม่ใช่คนตลกแต่ แต่แรกนะ การตลกเป็นการสร้างภาพนะฮะ สร้างภาพว่าตลก <laughs> โอเคนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ เราไปดูเปิดตัว iPhone กันต่อเลยนะครับผม และยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเลยครับผม สวัสดีครับ โคอิสุรุแล้วพบกันนะครับ แล้วพบกันนะครับพี่โจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs>